ญาติโยมคนไหนที่จะ ปลูกในกระถางก็ได้ตอนแบบนี้แต่พระขี้เกียจปลูกในกระถางเนื่องจาก มันมีที่ลงแล้วมีดินลงแล้วแล้วก็ลงดินได้เดี๋ยวจะ ปลูกในกระถางก็ได้ไม่ปลูกในกระถางก็ได้ ไป รอนานไม่ได้เดี๋ยวรถวิ่งเข้ามา อีกแล้ว ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ได้เวลาแล้ว เอา มะละกอที่ตอนไว้เนี่ย ตอนไว้หลากมันออกแล้วเดี๋ยวจะมาลงดินกัน ก็เนี่ยหลากมัน แต่ตอนตัดไม่ได้ให้ดู ไม่ได้ตอนตัดไม่ได้ตัดมาให้ดู ก็เดี๋ยวเราเอามาลงตรงนู้นเลย รถมา เดี๋ยวมาลงตรงนู้นเลยก็มีต้นนี้ด้วยต้นกุหลาบเนี่ยมันจะตายแล้วโยมเขาให้มา เดี๋ยวเอามาลงตรงนี้ มาลงตรงนี้แซมไว้ เดี๋ยวต้นมะละกอลงตรงนู้น ก็ เนี่ยมาลงตรงนี้ ก็นี้ ต้นมอนที่ลงวันนั้นน่ะ ออกลูกแล้วนี่ ออกลูกเลย กำลังออกลูกอยู่ต้นมอนต้นมอนนี้มันต้องแต่งนะ แต่งให้ใบมันน้อยลงถ้าใบเยอะในลูก เล็กลูกเล็ก เดี๋ยววันนี้ ก็ตอนจะปลูกแล้ว เอาใบพวกนี้ออกก่อนยังไงก็เดี๋ยวมันร่วง ใบพวกนี้เดี๋ยวมันร่วง ว่า มันร่วงสักพักเดี๋ยวมันงอกใบใหม่ ตัดก่อน มันเหี่ยวอ่ะมันเหี่ยวไว นี่ฮะ เดี๋ยวจะลงกันเลย วางก่อนขุดดินก่อน ใบมะละกอนี้ดีนะใคร มาที่บ้านเนี่ยมา โอ้รถวิ่งเยอะเลย ตอนนี้ ใบมะละกอนี้นะ มันมีประโยชน์ เนื่องจาก ถ้ามาที่บ้านถ้าใครมี เขาเรียกไหลหรือเห็บอะ เห็บ ไอตัวดำๆอะไข่เห่าไข่เขาเรียกไหลมะไหลหรือเห็บไม่รู้ใครจะมีอะ มีกับสุนัขกับสัตว์อะฮะ
เพี้ย เพี้ยหรือเปล่าดำ
สีดำๆที่มันดูดเลือดสุนัขอะเลือดหมา
ๆหมัดเห็บหมัด
หมัดน่าจะเป็นหมัดอะ เห็บอีกแบบนึงไงเห็บตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ ใช่เห็บ
แต่ ไอตัวดำๆมัน
น่าจะหมัดหรือเปล่า
หมัด ก็ถ้าใครมีนะก็เอามะละกอนี่เปลือกใบมันอะตำๆแล้ว มาถู เดี๋ยวก็ลวงหมด อันดับแรกก็น่าจะลงตรงนี้ได้ ลงแซมตรงนี้เลย นี่นะเราจะมาลงตรงนี้เลย ลงติดกับต้นอะโวคาโด
วันนี้มาเยอะ
รถมาเยอะมากเลย ลง มาอีกแล้วรถ ไม่ต้องพูดลึกมาก ก็นี้ ถ้าญาติโยมคนไหนที่ รถเยอะลำบากใจถ้าญาติโยมคนไหนที่จะ ปลูกในกระถางก็ได้ตอนแบบนี้แต่พระขี้เกียจปลูกในกระถางเนื่องจาก มันมีที่ลงแล้วมีดินลงแล้วแล้วก็ลงดินได้เดี๋ยวจะ ปลูกในกระถางก็ได้ไม่ปลูกในกระถางก็ได้ ไป รอนานไม่ได้เดี๋ยวรถวิ่งเข้ามา มาอีกแล้ว นี่ ใช้ เป็นแบบนี้มันแกะง่ายเนี่ย แกะง่ายถึงเวลาเราก็แกะออก แกะออกก่อน นี่นะดู หลากมันออกมาแล้วนี่หลากออก หลากออก มะละกอ ตอนแบบนี้หลากออกไว ประมาณนี้ มันไม่ได้แย่งกันนะ ต้นมอนก็ไม่ได้โตเท่าไหร่ ต้นมอนเป็น ต้นไม้ที่ไม่ได้ ใหญ่โตเท่าไหร่ แล้วก่อนจะต้นไอ้อะโวคาโดโตแล้วก็ ต้นมะละกอเราก็โตแล้ว ตรงนี้มันมีปุ๋ย ปลูกง่ายไม่ตายต้นมะละกอนี่ไม่ตาย ไม่ตาย แล้วก็มี ต้นกุหลาบต้นกุหลาบโยมเขาถวายมาเดี๋ยวมาลงตรงนี้ แซมติดกำแพง ต้นกุหลาบ แซมไว้ รถเยอะมากเลย เราไม่ต้องขุดลึกนะ เนื่องจากมันมีดินอยู่แล้ว อันนี้ กุหลาบแบบนี้ไม่ใช่กุหลาบหมอนเป็นกุหลาบที่เขาขายตามตลาดกันน่ะแพง พระไปดูแล้ว ต้นนี้แพง400 กว่าบาทเนี่ย คิดค่าส่งด้วย500ถ้าเราซื้อมานะ แต่นี้เราไม่ได้ซื้อมา โอ้ มันไม่ได้แน่นเท่าไหร่ รถ วิ่งมาตลอดเวลา นี่ได้แล้ว สบายเลย ที่เหลือ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไปเปิดน้ำก่อน เนี่ยรดน้ำ เลย ทีเดียว โอ้ยงวงขนาดนี้แล้วลูกฮะ ถ่ายคลิปเมื่อไหร่งวงเมื่อนั้น อันนี้ต้น มะลิ ที่ลงไปตอนนั้น ต้นมะลิกับต้นเฟื่องฟ้า ต้นเฟื่องฟ้าตรงนู้นก็มีต้นลินมังกรกับ ต้นม่อนกับอะโวคาโด นี่เสร็จแล้วเราก็ลงต้นมะละกอไว้ก็ คลิปนี้ มาปลูกต้นมะละกอกับต้นกุหลาบก็คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ขอเจริญพร
Of what was you and me, it's gone again.
Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These